สวัสดีปีใหม่ค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าหยุดยาวที่ผ่านมาหลายคนนะคะ ต้องไปชาร์จแบตกลับมาเต็มที่แน่นอนเลยค่ะ และปีนี้นะคะเป็นปีเสือทองค่ะ ใครนะคะที่ทำธุรกิจนะคะ ตูนขอให้ทุกท่านกิจการดีๆเฮงๆรวยๆเลยค่ะสำหรับสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และสำหรับปีนี้นะคะ พวกเราทุกคนสู้ไปด้วยกันอีกหนึ่งปีนะคะและรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวพิเศษ SLK สองร้อย ที่ไม่เหมือนใคร เลขไมล์ก็น้อย ปีก็ใหม่ แถมยังมีจุดเด่นที่แตกต่างไปดูเขาดีกว่านะคะ และนี่เลยค่ะสำหรับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG รุ่นพิเศษอย่าง Carbon Look Edition ด้วยค่ะ ตูนเชื่อเลยค่ะว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ต้องอยากได้เขาค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คน ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชาย และตอนนี้นะคะ ราคาเขาน่ารักมาก ๆ เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับอีกเก้าหมื่นบาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถในฝันคันนี้ได้แล้ว ใครนะคะ ปีใหม่ปีนี้อยากจะออกรถใหม่สักคัน ลองมาดูคันนี้ก่อนค่ะราคาไม่แรงมากจริงๆนะคะ แถมได้ปีใหม่ด้วย มาพร้อมกับสีขาวค่ะ ดูแลรักษาง่ายแบบสุดๆเลยนะคะ จุดเด่นของเขาแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องเปิดประทุนได้ ในส่วนของหลังคานะคะ หลังคาคันนี้จะ top ด้วยแก้วสีดำด้านบนค่ะ ยิ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ดูสวยมีมิติมากๆ การเปิดปิดหลังคานะคะทำได้อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ จะขับหรือว่าจะจอดนะคะ ก็เปิดประทุนได้ค่ะ และแน่นอนเลยนะคะสำหรับ SLK ค่ะ จัดอยู่ในรถประเภทรถ roadster นะคะ ด้านหน้าจะมีขนาดยาว ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา ดีไซน์ด้านหน้าเขาก็สวยมากค่ะ ไฟหน้าเด่นสะดุดตา ตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz เป็นดาวกระจกด้วยนะคะ ยิ่งให้ความสปอร์ตสุดๆ ล้อคันนี้ได้ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบแปด นิ้วด้วยค่ะ และดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ลักษณะตัวรถค่ะ ท้ายเขาก็จะตัดเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้มีขนาดใหญ่เหมือนรถซีดานทั่วไป แต่สามารถใส่สัมภาระได้นิดหน่อยค่ะ ถือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดชิลๆหรือใช้งานทั่วไปก็ใช้งานได้เลยนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ ได้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองค่ะ ตูนเคลมให้อยู่ที่กลางๆ คันนี้นะคะ ไม่ได้กินน้ำมันมากจนเกินไป แต่ที่สำคัญเขามีโหมดตัว Idling Auto Start Stop ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการประหยัดสามารถใช้โหมดนี้ได้ แต่ถ้าใครนะคะอยากขับมันๆสนุกๆนะคะ เปิดโหมดสปอร์ตขับเต็มที่เลยค่ะ และภายในคันนี้นะคะอย่างที่บอกไว้ค่ะ ว่าเขาเป็นรุ่นพิเศษอย่างตัว Carbon Look Edition จะต้องมีตัวคาร์บอนอยู่ในรถแน่นอน และนี่เลยค่ะ คอนโซลตรงกลางเป็นวัสดุแบบคาร์บอน Kevlar นะคะ ให้ความสปอร์ตมาก ๆ ยิ่งปลุกใจเลยค่ะ ให้คนขับรถนะคะ มีความสปอร์ตสุด ๆ เกียร์ของเขาเป็นแบบเกียร์ เจ็ด สปีดด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เบาะสปอร์ต bucket seat ของเขาเป็นตัวเบาะสีดำเบาะหนังทรงสปอร์ต มีแถบสีเขียวนะคะ เดินด้วยด้ายสีขาว และก็ยังมีในส่วนของตัวคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ เป็นลายเฉพาะพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ติดอยู่ที่หัวหมอนค่ะ และยังมีในส่วนของตัว Air Craft ตัวเป่าลมคอค่ะ ที่สามารถกดปรับระดับแรงลมได้นะคะ ที่แป้นคอนโซลตรงนี้ค่ะ ปรับได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ เพิ่มความผ่อนคลายตลอดการเดินทางได้แน่นอน ไม่ใช่แค่ตรงหัวหมอนนะคะ ที่สามารถเป่าลมร้อนได้ คันนี้นะคะ เบาะคู่หน้าทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา สามารถปรับระดับเบาะอุ่นร้อนได้ค่ะ Heating Seat ได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะถือว่าออปชันคันนี้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็เป็นคาร์บอน Kevlar เช่นเดียวกับคอนโซลตรงกลางด้วยค่ะ แผงควบคุมนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ คันนี้มีนาฬิกา Analog Clock ด้วยค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถ control การรับในส่วนของตัวบลูทูธได้ หรือว่าตั้งค่าตัวรถได้ด้วยนะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ Memory Package ได้ด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ขับรถเปิดประทุนค่ะ เรามีในส่วนของตัวแอร์ไกนะคะ ตัวปิดนะคะไม่ให้ลมตีเข้าห้องผู้โดยสาร รับรองเลยนะคะว่าขับรถผมไม่ฟูแล้วก็ของไม่ปลิวกระจัดกระจายแน่นอนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ต้องดอกจันไว้เลยค่ะ ว่าเป็นรถปีใหม่มากๆ เป็นรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์นะคะ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนกับอีกเก้าหมื่นบาท ในงบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิดๆนะคะ คุณก็ขับรถในฝันคันนี้ได้แล้ว รีบมาดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจแล้วใช่ไหมคะสำหรับ SLK สองร้อย สีขาวคันนี้ แถมนี่เลยค่ะ ยังได้ตัวพิเศษอย่าง Carbon Look Edition กับราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท คุณก็สามารถขับรถในฝันได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ